สวัสดีครับผมเพชรนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพาไปชมที่ดินโฉนดนสสี่จคุดแดงนะครับ โฉนดแปลงใหญ่สามสิบกว่าไร่นะครับแบ่งขายสิบไร่ นะครับทางเข้าจากถนน ลาดยางนะครับเข้ามาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับเป็นทางลูกรังลูกรังอัดแน่นเข้ามานะครับ ไฟฟ้า ประปายังไม่ถึง นะครับที่ดินแปลงนี้วิวเขาสวยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับอันนี้คือสภาพทางที่เข้ามานะครับ ก็รถวิ่งเข้าออกสะดวกเป็นทางลูกรังอัดแน่นนะครับ ไฟฟ้ายังไม่เข้านะครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจแล้วก็รับเงื่อนไขนี้ได้นะครับ ที่ดินเหมาะทำโคกหนองนา เหมาะทำสวนนะครับ ติดลำธารนะครับมีสองแปลงนะครับสามไร่ กับสิบไร่นะครับ ซ้ายมือตรงนี้คือสามไร่ ครับสวัสดีครับผมเพชรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่แปลงที่ดิน โฉนดนสสี่จคุดแดงสามไร่นะครับ ผมยืนอยู่ท้ายที่ดินนะครับตรงนี้เป็น ท้ายที่ดินเนี่ยเป็นลำลำลำห้วยนะครับ ลำห้วยน้ำอันนี้คือล่อง ล่องลำห้วยนะครับตรงนี้จะลึกนิดนึง ลำห้วยมีน้ำตลอดนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับลำห้วยมีน้ำตลอด นะครับฝั่งทั้งนี้เป็นจริงๆเป็นวิวเขานะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า อากาศ อ่ามันแปรปรวน หมอกบ้างอะไรบ้างนะครับมองไม่เห็นเขาเลยนะครับแต่ผมจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ถ่ายช่วง อ่าสักประมาณเดือนที่แล้วนะครับจะมองเห็นเขาชัดเจนเดี๋ยวผมจะเอามาประกอบรีวิวคู่กันนะครับ ตอนนี้ที่ผมถ่ายรูปเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ นะครับ อากาศก็เย็นนะครับมองไม่เห็นวิวเขาที่สวยนะครับ ตรงนี้เป็นทาง สาธารณะนะครับ สาธารณะที่ดินอยู่ฝั่งนี้นะครับที่ดินอยู่ฝั่งนี้ ถนนลาดยางอยู่ตามแนวเขาตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นทางถนน ลูกรังเข้ามาหาที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนิดๆนะครับเข้ามาชนที่ ที่แปลงนี้นะครับสามไร่สองงานเศษนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ที่ผมยืนอยู่ท้ายที่เนี่ยอันนี้เป็นคันดินขั้นกลางระหว่าง ลำห้วยกับ แปลงที่ดินนะครับแปลงที่ดินก็ประมาณ แนวต้นตาลตรงนี้นะครับแนวต้นตาล ยาวมาถึงกว้างมาถึงตรงนี้นะครับที่เขาแนวไถตรงนี้แล้วก็ตรงไปที่รถรถกระบะจอดตรงนั้นนะครับตรงนั้นเป็นทางสาธารณะด้านหน้า นะครับที่ดินสวยนะครับแปลงไม่ใหญ่เหมาะซื้อ เก็บไว้นะครับสร้างบ้านพัก ทำเกษตรพอเพียงนะครับ ผมอยากจะพาลงไปดูลำธารแต่ว่ามันอยู่ลึกมากเดี๋ยวผมจะหาทางลงว่ามันลงได้ไหม นะครับลำธารสวยมากเลย นะครับที่สวยนะครับร่มรื่น นะครับร่มรื่นหมอกลงจัดเลยครับมองไม่เห็นภูเขาเลย นะครับตรงนี้ก็เป็นแนวลำธารนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เขาปลูกยาสูบนะครับตรงนี้ยาสูบ นะครับยิ่งมองไปฝั่งทางทิศเหนือทิศตะวันตกนี่มองไม่เห็นวิวเขาเลยนะครับปกติจะชัดเจนมาก แนวที่ดินนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณแนวต้นตาลตัดตรงขึ้นไปนะครับชนทางสาธารณะ ตรงรถกระบะจอดแล้วก็ตัดตรงลงมาก็เป็นทางสาธารณะนะครับชนลำธารนะครับ ที่สวยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ อยู่ที่ ตำบลทับหลวงนะครับ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี นะครับจากตรงนี้ไปตัวตลาดอำเภอบ้านไร่เนี่ย ประมาณเจ็ดกิโลนะครับ ประมาณเจ็ดกิโล ผมจะหาทางลงลำธารยังไงเพราะมันสูงมาก น้ำข้างหลังน้ำข้างล่างก็ไหลนะครับไหลดีด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้หลักเขตนะครับ หลักเขตจากตรงนี้เนี่ย พึ่งรังวัดนะครับแปลงนี้ ตรงขึ้นไปเลยนะครับ ต้นตาลตรงนี้อยู่ในที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะหาทางถ่ายลำธารให้ดูนะครับ ลงมาแล้วนะครับผมลงมาแล้วนะครับ นี่คือลำธารใสเลยนะครับ ตลอดแนวเลยนะครับ สวยจริงๆตอนนี้เดือนปลายกุมภาพันธ์แล้วนะครับจะขึ้นมีนา ถือว่าน้ำยังไหลอยู่นะครับ น้ำไหลทั้งปี ช่วงหน้าแล้งมันอาจจะไม่มากนะครับแต่ก็ยังน้ำน้ำยังไหลอยู่ จริงๆก็ไหลทั้งปีนะครับ ที่สวยเลยลำธารก็สวย ตรงนี้วิวเขาสวยนะครับแต่ว่าต้องบอกลูกค้าก่อนว่า เอ่อ หมอกลงจัดนะครับผมถ่ายแล้วมองไม่เห็นวิวเขาเลย อันนี้สภาพลำธาร ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อ่าแล้วก็แปลงเล็กนะครับราคาไม่แพง สนใจนี่ต้องรีบติดต่อด่วนนะครับ ตรงนี้ อ๋อตรงนี้มีชาวบ้านเอา กระสอบทราย มากั้นน้ำให้น้ำมันเอ่อขึ้นเพื่อจะได้ สูบน้ำเข้าไปทำในไร่เกษตรอันนี้คือกั้นชั่วคราวนะครับ โอ้น้ำเยอะมาก น้ำเยอะมากครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรสอบถามข้อมูลนะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือแอดเข้ามาทักคุยกันในไลน์ก็ได้ครับ ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ